ดูดอกไม้ไฟกันจ้ะ บันไดก็งามแต่พี่น้อง โอ้ย วิวสวย <laughs> โอ้ยคุณออนลี่ โอ้ยกล้องอองลี่ โอ้ยบันไดใหม่จ้ะพี่น้อง
ได้
สวยสวยโอ้ยรูปนก
เอ้าเขาเจ้าเขาท่านได้ตกแต่ง
ออนลี่โทริมิตา มาได้ ทั้งบ้านเปิด
ใจหลายเนาะใจหลายอย่าง
ทั้งบ้านเปิดไฟจ้ะ ยังมันมืดเป็นไม้เนาะพี่น้อง
แสงไฟสิขึ้นนี่มั้ง
แบบคักเลยค่ะ โกเต็มบาบิรุเพิ่นว่า ถามเงินเขาเจ้าก็สิเปิดไฟจ้ะ <laughs> มันรีได้อยู่บุ
ゆっくり
เอารีได้อยู่บุ
เดินเร็วมากจะตกบันไดนี่
ลูกเจ้าว่าท่านหูจังหวะ
จึ๊บ
มาหน่อยก็ยังมีพุ่น
ลง จึ๊บ นั่นแหละต้อง ฝึกกันซุมือขึ้นลงบันได
จึ๊บจับ
ที่บ้านไม่มีบันไดให้เดินนะลูกเนาะ ถ้ามีป่านนี้ออลลี่
โอ้เก่งจังเลย
เดิน
อองลี่เก่งจังเลย
จิ
เดี๋ยวเขาจะเปิดเนี่ยมาแรงนี่พี่น้อง คนหลายจักหน่อย นี่จ้าสภาพกลางวัน นกกลางวัน
สวย
อ้าวเป็นหยังนี่
คนเริ่มมาแล้ว
คนร้านนม ไอศกรีม
ใช้นอนที่นอนขึ้นไหนที่ร้านอาหาร
ร้านสเต็กบ่ สวยจ้ะ แสดงมายากล ยอด คนเยอะนะจ๊ะ ฮาโลวีนก็เลยมีฟักทองจ้ะ ฟักทอง ฟักทองฮาโลวีน โอ้ยคือสิมันเนาะพี่น้อง มีมายากลด้วยจ้ะ ร้านไอศกรีม สวย กลุ่มคนไทยเราจ้ะหน้าเดิม
みたいな感じで。
อ้าวลูกโป่ง
ありがとうございます。
เก่งนะจ๊ะ
皆さんにお聞きします。さらに上がるところ見たいですか？見たい方拍手で答えてください。
ต้นซากุระ
ないですか？もう無理です。もうこれ以上上げると危ないので、ちょっと安全な技でちょっと見せましょう。
อังลี่มีพี่โอนะ
もう一度いきます。スペースだけ開きさせてくださいね。
ง่วง แม่อุ้มใบเจ็บแปะ งูเห่า สวยไหมคะ ดูฟักทองใหญ่อีก
最初、紐にご注目ください。
บักอือใหญ่พี่น้อง
紐が見えれば大丈夫です。
งานบักอือ งานมะอือ
いきます。結構マニアックです。
ちょっと拍手が小さいのでやり直します。皆さん、メインの演技ですからね。錦くん乗ったらもっと大きな拍手をよろしくお願いします。もう一度いきます。
มีการแสดงให้หมาแสดงจ้ะ
さあ、それでは頑張るワンちゃんご紹介します。
แสนรู้
遠くからもありがとうございます。さあ、やってまいりました。皆さん、ご覧ください。この錦くんの安定感、足さばき。ね、実は球を前にするとき、本来後ろ歩きをしているんです。わかります？前に行きたいのに後ろ歩き。これ実はめちゃくちゃ難しいんです。
เก่งมาก
さあ、そんな錦くん。
นะคะ เปิดไฟละจ้า วะน่ะ เทศกาลดอกไม้ไฟ ฮิการิโนะซุมิกะ แปลว่าอะไรไม่รู้ แม่ละล้านตาจ้ะพี่น้อง สวยมาก สวยมากจ้ะ ปาดถ่ายไกลๆงามเนาะ ดูข้างบนจ้ะ แบบว่า เลิศ10วันที่1ถึง11วันที่13โอ้เต็มบาบีรูจ้ะ อยากกินเบียร์อะไร อุ้ยเบียร์ดำคือเป็นตาแสบแต่พี่น้อง อารานตา สวรรค์ตัวเนี่ย สวรรค์นะเนี่ยพี่น้อง แม่อุ้มใบใจแปนแล้วไปก่อนล่ะ งามจ้ะ ข้างนอกยังสว่างอยู่ด้วยจ้ะ กำลังสลัวสลัว ระยิบระยับ แน่ เย็ดคักแต่พี่น้อง ซูมิกะ เหมือนสวรรค์ ฮอลลี่ไปใส่ กา สวยมาก คนกำลังทยอยมาจ้ะ